พาพี่น้องเรามาเก็บถั่วฝักยาวจ้ะ ปลูกถั่วในกระถางพี่น้อง สำหรับคนมีพื้นที่น้อยจ้ะ วางในพื้นปูนก็ได้พี่น้อง แล้วก็เฮ็ดค้างขึ้นให้แหน่นิดหน่อย วางไว้หม้องที่มีแสงแดดพี่น้องจักหน่อย มันจั่งสิบ่ค่อยมีเพลี้ยมีแมงจ้ะ ปลูกแอบแอบไว้พี่น้องนี่ล่ะ ข้าง ข้างนี่ก็ รอบก่อนก็เป็นบักงูเงี้ยวจ้ะ บักเขือกันในกระถางเราก็มีพอได้เก็บเรื่อยๆพี่น้อง รอบนี้ก็เป็นบักถั่วฝักยาวจ้ะ รอบหน้าอาจสิเป็นแตงกวาพี่น้อง ปลูกพืชสลับหมุนเวียนกันไป หน่วยอัน เริ่มแก่คักแล้วพี่น้อง แต่ว่าตำส่ำนี้ก็หวานดีอยู่จ้ะ ถ้าผัดก็สิเก็บอ่อนกว่านี้พี่น้อง มันก็สิแซ่บสิกรอบกว่ากัน บักถั่วปลูกสี่สิบกว่ามื้อพี่น้องก็ได้เก็บผลผลิตจ้ะ ถ้าดูแลบำรุงรักษาดีดีก็ เก็บไปได้ยาวยาวอยู่พี่น้อง เก็บกินได้โดนกว่าบักแตงอยู่จ้ะ แต่ว่าบักแตงเป็นหน่วยให้กินไวกว่าบักถั่วก็วายไวจ้ะ สองหนุ่มผู้ซอยมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาเก็บกันเลยจ้ะพี่น้อง รอบที่สองว่าสิได้หลายปานใดจ้ะ สูงแหน่อยู่พี่น้อง หลานเก็บบ่ถึงเด้ แม่ได้ยื้อเก็บเอา เวลาเก็บถั่วก็หมุนหมุนเอาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้ดึงเอาเลยจ้ะ เพราะว่า มันสิออกหน่วยให้อีกจ้ะพี่น้อง ในหม้อง เกสรมันนี่ล่ะ หม้อง ช่อมันนี่พี่น้อง ถ้าเรา ไปดึงเอาเลย มันสิดีดออกเลยนะจ๊ะ เดี๋ยว มันสิบ่เป็นหน่วยให้อีกไว ก็ได้ความรู้จากผู้ช่วยจ้ะพี่น้องบ้านโนนงาม ไปถ่ายสวนเพิ่น เพิ่นบอกวิธีเก็บถั่วให้หมุนหมุนเอาจั่งซี้จ้ะ ระวัง มันสิถูกช่อดอกมันพี่น้อง มันออกมาในหม้องช่อที่เราเก็บนี่ล่ะจ้ะ ก็เป็นความรู้สำหรับผู้ที่เฮ็ดเกษตรใหม่ใหม่จ้ะ ส่ำนี้พอดีตำแซ่บพี่น้องมัก จั่งซี้ล่ะ หน่วย เกือบเฒ่าไปพู้นล่ะจ้ะ <laughs> แต่ว่าก็ยังบ่เฒ่าดอกพี่น้อง มันหวานดี ถ้าเก็บผัดก็สิเก็บอ่อนอ่อนกว่านี้จ้ะ ช่วงนี้ราคาบักถั่วว่าราคาดีอยู่พี่น้อง แต่ก็บ่ได้สอบถามตลาด เพราะว่าพี่อุ๊ดเพิ่นมาขายของให้เพิ่นบ่มีบักถั่วขายเพิ่นว่าบักถั่วราคาดีเดะช่วงนี้เพิ่นว่า เพิ่นได้บักแตงมาขายได้บักเขือเทศมาขาย สำหรับผู้ที่เฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรก็ดูเลาะขายเองก็สิได้แหน่พี่น้อง ไคกว่าส่งพ่อค้าคนกลางอีกจ้ะ แต่ว่าถ้าเฮ็ดสวนหลายมันก็ขายเองก็บ่ไหวพี่น้อง เพราะว่า เพื่อสิเก็บแล้ว เพื่อสิบรรจุถุงแล้วพี่น้อง เราก็ง่ายง่ายเราก็ส่งพ่อค้าเพิ่นเลยจ้ะ ในการเฮ็ดสวน ถ้าเฮ็ดสร้างรายได้ส่วนหลาย ลงทุนหลายหลาย ถ้าเฮ็ดบ่หลายก็พอขายเองอยู่จ้ะ ทดลองปลูกไปเรื่อยพี่น้อง มีหลายหลายคนคอมเมนต์มากำลังเริ่มปลูกคือแม่ต้อยเด้อว่าซั้น ปลูกใส่กระถางลองเบิ่งจ้ะ พอได้กินเรานี่ล่ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอให้จ้ะ เก็บออกนี่แล้วเด้อ ก็สิเป็นหน่วยดกให้เรากินไปอีกโดนโดนจ้ะ เติมปุ๋ยให้เทื่อละกระถางละสี่ห้าเม็ดพี่น้อง ทุก ทุกทุกห้ามื้อก็ได้ เพราะว่าเราบ่ได้เร่งฟ้าวขายเนาะ เราปลูกกินเอง ห้ามื้อเราใส่เทื่อหนึ่งจ้ะ กระถางละห้าหกเม็ด รดน้ำให้พร้อม น้ำหมัก สำหรับคนที่บ่มีน้ำหมักบ่ได้เฮ็ดน้ำหมักพี่น้อง ก็แนะนำเป็นบิวเวอเรียก็ได้พี่น้อง มันสิฆ่าเพลี้ยจ้ะ มันเป็นสารชีวพันธุ์เด้อพี่น้อง เราก็เอามาฉีดก็ได้จ้ะ สำหรับผู้ที่อยู่ในเมืองหลวง หาใบไม้หาสมุนไพรมาหมักยากก็ใช้เป็นบิวเวอเรียก็ได้ สั่งใน Lazada พี่น้อง เอามาผสมน้ำฉีดง่ายง่ายจ้ะ พอได้กินพี่น้อง ฉีดบ่เป็นหยังจ้ะ บิวเวอเรียปลอดภัยจ้ะ เป็นอินทรีย์คือกันนี่ล่ะ นี่จ้ะมื้อนี้พี่น้อง เก็บได้หลายเติบพี่น้องรอบที่สองเรา ถ้าแม่นซื้อเพิ่นก็สิซาวบาทนั่นล่ะจ้ะ บักถั่วกำนี้ บักถั่วบักนาวบักพริก บักเขือบ่ได้ซื้อกินดอกพี่น้อง ปลูกอย่างละเล็กละน้อยจ้ะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นกิน กะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า เดี๋ยวจั่งมาเก็บรอบหน้าเด้อ สวัสดีจ้า